สวัสดีค่ะ พบกับม่อนนะคะ ช่อง Ford by ม่อนสีขาววันนี้ก็ม่อนอยู่กับตัวนี้เลยค่ะ Everest ที่เป็นตัวท็อปขับ 4 นะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ ตัวนี้ราคาจำหน่ายของเขาอยู่ที่ 1,854,000 บาทนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นพิเศษนะคะ เป็นเบาะพาลีนด้านในนะคะ ก็เป็นสีเบจนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ เพิ่มอยู่ที่ 10,000 บาทราคานะคะ 1,864,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวม่อนพามาดูนะคะ ว่าลูกค้าแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ก็จะเน้นคุมโทนดำนะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้านะคะเป็นสีโครเมียมนะคะที่เดิมมาจากโรงงานเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ช่างนะคะทำการนะคะติดตั้งเป็นตัวกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ที่เป็นคำว่า FORD Ford สีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องมอง 360 องศานะคะ ซึ่งช่วยในเรื่องของการขับขี่นะคะ พร้อมกับระบบ Blind Spot นะคะ แจ้งเตือนมุมอับสายตานะคะ ตัวนี้กล้องตัวนี้ก็จะทำงาน ดูในเรื่องของ layout ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวนี้แล้วก็body ตัวรถนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นแบบพิเศษนะคะ เป็นแบบ Matrix LED นะคะเลี้ยวตามพวงมาลัยที่เราหักนะคะ มีระบบ Auto High Beam นะคะ ตัวนี้ป้องกันนะคะในเรื่องของการแยงตาของคันที่สวนเลนมานะคะสำหรับไฟตัดหมอกเป็นแบบ Bi-LED มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดิมนะคะตัวตาไฟของไฟตัดหมอกมันจะเป็นสีโครเมียม อันนี้เราทำการ wrap สติกเกอร์นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ก็คุมโทนดำนะคะ ให้รถดูสปอร์ตขึ้นนะคะ กันแคร้งนะคะ กันแคร้งตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ ก็เดิมมันจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ก็เพิ่มความสปอร์ตนะคะ ให้รถนะคะ ดูแบบว่าดูดุขึ้นนะคะ ตัวนี้มีห่วงลากจูงให้ด้านล่างนะคะสองห่วงที่มาจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวคันนี้ม่อนจะทำการเอาขึ้นหอยนะ ติดตั้งกันแคร้งเพิ่มนะคะ ติดตั้งกันแคร้งเพิ่มจากศูนย์นะคะ เดี๋ยวมีคลิปให้นะคะ เดี๋ยวจะลงให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ อ่ะรุ่นนี้มาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วที่มาจากโรงงาน ซึ่งเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ รถสีอะไรคิ้วซุ้มล้อจะเป็นสีนั้นนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กยางขนาดขอบ 20 นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ มีดุมฟอร์ดให้แบบนี้นะคะน็อต6รูนะคะอ่ะ บริเวณครอบแก้มนะคะ เป็นคำว่า bi-turbo นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 แบบ bi-turbo 210 แรงม้านะคะ wrap สติกเกอร์เป็นสีดำด้านนะคะ เดิมจะเป็นสีโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็ทำการครอบเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้เดิมมันจะเป็นสีโครเมียมนะคะ มีกล้องมอง 360 องศา มีไฟส่องบริเวณ body ตัวรถนะคะ พร้อมกับกระจกเลนด้านใน มีระบบ blind spot แจ้งเตือนมุมอับสายตานะคะ คันนี้มีครอบเบ้ารองมือจับ แล้วก็ครอบมือจับให้เรียบร้อยแล้ว ป้องกันในเรื่องของรอยขีดข่วนนะคะ คุมโทนดำเช่นเคยนะคะสำหรับราวหลังคา rack หลังคาด้านบนนะคะ เดิมเป็นสีบรอนซ์เงิน อันนี้เราทำการ wrap สติกเกอร์เป็นสีดำด้านนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้ดุมากๆเลยนะคะ มานิดนึงค่ะที่แตกต่างเพิ่มออกไปนะคะ เดิมคิ้วขอบกระจกนะคะ ที่เราระหว่างประตูกับกระจกเนี่ยเดิมมันเป็นสีโครเมียม อันนี้เราก็ wrap สติกเกอร์นะคะ เป็นดำด้านเหมือนกันค่ะ คุมโทนดำไปเลยค่ะ สีดำก็แต่งได้หลายแบบเหมือนกันนะคะ มาดูด้านหลังนิดนึงค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวไฟท้ายที่เป็นแบบ signature นะคะ เป็นแบบ LED แบบนี้เต็มดวงเลยนะคะ ฝาท้ายเป็นระบบ hands-free สามารถเปิด auto ได้ใช้เท้าเตะได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องกดผ่านรีโมทนะคะ ตัวนี้เบาะแถวสามเราปรับแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เพิ่มความสะดวกสบายนะคะสำหรับตัวเจ้า Everest ขับ4 bi-turbo นะคะ มีทั้งขับ 4 ขับ2 bi-turbo นะคะ ตัวนี้ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้ก็ยังมีในส่วนของตัวกล้องมองนะคะ บริเวณด้านหลังเป็นกล้องมองถอยจอดนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีในส่วนของตัวที่ปัดน้ำฝนแบบ auto นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็จะช่วยในเรื่องตัวระบบการขับขี่ต่างๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะสำหรับ Everest Titanium Plus นะคะขับ 4 bi-turbo คันนี้นะคะ มาพร้อมกับ Airbag ทั้งหมด 7 ลูกนะคะ คู่หน้า 2 ลูกค่ะ เบาะผู้โดยสารและคนขับ 2 ลูก ม่านกระจก 2 ลูก แล้วก็บริเวณคนเข่าคนขับ 1 ลูกนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะพิเศษนะคะ เป็นเบาะพาลีนสีเบจแบบนี้เลย ก็จะมีตั้งแต่ประตูด้านข้างนะคะตัวตกแต่ง detail มีเป็นตัวลายไม้โอ๊กตัดเข้ามานะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถค่ะ ยังไม่พอนะคะ ตัวเบาะก็เป็นสีเบจแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะที่ปรับแบบไฟฟ้านะคะ เพิ่มความสะดวกสบายเข้ามานะคะ พวงมาลัยให้ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้น้ำหนักเบานะคะ เกิดความหน่วงหรือว่าหนักก็ต่อเมื่อเราขับเร็วนะคะ จอหลังพวงมาลัยนะคะ เป็น 12 นิ้วเป็นแบบดิจิตอลนะคะ พร้อมกับตัว Sync 4A ขนาดใหญ่ 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ
และสำหรับรุ่นนี้นะคะ Everest Titanium Plus นะคะ สามารถสั่งสตาร์ทผ่านมือถือนะคะ และนอกจากนี้ยังเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter ค่ะ
ให้ความชาญฉลาดนะคะ สามารถถอยจอดอัจฉริยะโดยที่กดแค่ปุ่มตัว P ด้าน ล่างตรงเกียร์แค่นั้นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น เบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มาพร้อม
มาพร้อมกับที่ชาร์จ wireless แบบไร้สายนะคะ มีทั้ง Type A แล้วก็ Type C ให้ด้วยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ มีในส่วนของตัวไฟส่องภายในห้องโดยสารนะคะ Ambient Lighting สีเขียวๆแบบนี้เลย แล้วก็มีด้านบนค่ะ
ก็คือจะมีในส่วนของตัว Panoramic Moonroof นะคะ หรือว่า Sunroof นั่นเองค่ะ Sunroof ของเราเปิดได้ทั้งม่านกระจกนะคะ แล้วก็กระจกด้านบนนะคะ ก็เพิ่มในเรื่องของความหรูหราเผื่อใครอยากจะออกทริปนะคะ ตรงนี้อ่ะสำหรับภายในคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยของเขาเนี่ยสำหรับ Everest Titanium ขับ4 Bi-Turbo ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปม่อนจะทำเป็นตัว คลิปใส่กันแคร้งสำหรับเจ้ารุ่น Everest เนาะเพราะว่าตัว Ranger เราทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบางท่านอาจจะมองว่ากันแคร้งสามารถใส่ได้ไหมใส่กี่ชิ้นเดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ม่อนด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ต้องการที่จะออกรถนะคะอยากได้รถแนะนำให้จองเข้ามาเลยค่ะคุณจะได้คิวได้รถแน่นอนค่ะช้าเร็วขึ้นอยู่กับออเดอร์แล้วก็ ทางโควต้ารถของเรานั่นเองค่ะโปรโมชั่นค่ะลูกค้าดาวเริ่มต้นที่ 25% ค่ะอัตราดอกเบี้ย 1.79% เท่านั้นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ